สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ ผมจะมานำเสนอเทคนิค การโมดิฟายลูกปืนรอบจัดนะครับ ลูกปืนรอบลื่นนะครับไม่ใช่ลูกปืนรอบจัดนะครับที่จริง เราทำให้แค่ให้มันลื่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ครับลูกปืน เวฟ 110i ฝั่งหนึ่งมันจะไม่มีซีลนะครับ และฝั่งหนึ่งมันจะมีซีลนะครับ เราทำการ ใช้มีดใช้เหล็กน้ำแหลมนะครับ งัดซีลออกมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทีนี้ให้เราทำการ ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ให้เราใช้เบนซินล้างน้ำมัน ล้างจาระบีออกนะครับลูกปืนมันจะมีจาระบีนะครับ ตรงนี้เป็นสูตรตั้งแต่ยุค 90 นะครับ นี่ครับ ใช้แปรงถู ด้วยนะครับ ถูจาระบีออกให้หมดนะครับ นี่ครับ โมดิฟายลูกปืนรอบจัด ใช้เองง่ายๆนะครับไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ นี่ครับ ใช้ลมเป่าออกนะครับ หรือไม่มีลมเราไม่ใช้ลมเป่าก็ได้นะครับ ไม่ใช้ลมเป่า ทีนี้แค่บอกแนวทางนะครับ ต่อไป มันจะมีซีลครอบตัวนี้นะครับ บางท่านจะไม่ใส่ก็ได้ครับ หรือเราจะใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะใส่ทำไมเราถึงใส่นะครับเพราะว่า เราจะใช้เพื่อ กั้นน้ำมันไว้นะครับเพราะว่าไม่ให้น้ำมัน แห้งเร็วนะครับ แต่ว่า ซีลเราตัวนี้มันรอบในตัวนี้ครับ มันจะไปบาดกับรอบ แท่นของลูกปืนนี่ครับแกนลูกปืนนี่ครับ มันจะเสียดสีกันนะครับ ให้เราทำการ ใช้มีดนะครับ ใช้มีดปอกด้านในออกนะครับ นี่ครับปอกซีลด้านในออกนะครับ ปอกซีลด้านในออกนะครับ นี่ครับใช้มีดนะครับปอกออกนะครับ เอาง่ายๆเราจะหมกไปด้วยนะครับหมกไปในตัวนะครับ เพื่อไม่ให้ คนอื่นเห็นนะครับ เราทำการโมดิฟายนะครับ นี่เราปอกด้านในออกนะครับ นี่ครับ เพื่อว่าไม่ให้มันเบียดนะครับ ไม่เบียดกับแกนกลางของลูกปืนนะครับมันจะเบียด เราปอกออกนะครับ ต่อไป JDB เราจะไม่ใช้นะครับ ให้เราใช้น้ำมัน เครื่องหยอดนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายก็ได้ครับ หรือน้ำมันไฮดรอลิกก็ได้นะครับ นี่ครับ เอาง่ายๆนะครับ ใช้น้ำมันหยอดลงไปเลยครับ นี่ครับ ต่อไปให้เรานำ ซินนะครับประกบลงไปเลยนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลูกปืนรอบจัด ได้แล้วครับ ลื่นๆนะครับ ตรงนี้ ในเมื่อเราไม่ถอดเราก็ ทำง่ายก็ได้นะครับ ให้เรางัดซีลออกเลยนะครับนี่ ติดอยู่ที่ล้อเลยครับ งัดซีล ออกแล้วก็ใช้เบนซินล้างเลยนะครับ เราไม่ต้องถอดลูกปืนออกมาก็ได้นะครับ ตรงนี้เอาง่ายๆเลยนะครับ เราใช้เบนซินล้างนะครับ ใช้แปรงถูนะครับ ใช้แปรงถู นี่ครับ แล้วก็เป่าลมออกเลยนะครับ ตรงนี้สูตรนี้ทำง่ายๆนะครับไม่ต้อง ตอกลูกปืนออกมานะครับ ถ้ามันเปื้อนเราก็ถึงมาล้างเอาทีหลังนะครับเปื้อนรอบนอกมาล้างเอาทีหลังก็ได้นะครับ สูตรนี้เอาง่ายๆนะครับสูตรนี้ไม่ต้องตอกลูกปืนออกมาก็ได้ครับ ตัวนี้เข้าใจนะครับลูกปืนรอบจัด เอาง่ายๆนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ